ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฉีดวัคซีนกันนะคะ ซึ่งเรามาตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่8โมง ออกจากออฟฟิศ8โมงกว่าๆนะคะ แล้วก็มาถึงตอนนี้ประมาณ9โมงกว่าๆก็ยังนั่งรอคิวอยู่นะคะ ก็คือจะมีคนทยอยเข้ามาตามอัฒจันทร์ให้ดู ก็คือกระจายกันแต่ละที่หมดเลย ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเดี๋ยวแป๊บดูเวลาแป๊บนึง10 โมงแล้วยังนั่งอยู่ คือวันนี้ค่ะเตรียมของกินมาเลย แบบทั้งน้ำทั้งอะไรก็คือคนที่มา คือไม่รู้ว่า คนที่เนี้ยเขาแบบเหมือนมีความตื่นเต้นมั้งประมาณว่า ฉันได้คิวตอนบ่ายแต่ฉันก็จะมาเช้า ทำให้คือตอนเช้าอ่ะมีความ หนาแน่นของประชากรที่มาต่อคิวกันวันนี้นะคะ ก็มีบางส่วนเริ่มฉีดไปแล้ว ก็คิดว่าเราลองดูก่อนว่าน่าจะฉีดได้ก่อนเที่ยงหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะจ๊ะ ตอนนี้คนเยอะมาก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  คือมีความตื่นตัวกันนะ ก็คือแบบ เราทุกคน มีความตื่นตัวกันมาก เพื่อที่ว่าเราอยากจะให้ภูเก็ตกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเช้าอ่ะก็คือว่าแบบมันมีดราม่าในการแบบยืนเข้าแถวใช่ป่ะ คนที่มาก่อนเขาจะอยู่แถวข้างใน แล้วก็คนที่มาหลังเขาก็อยู่แถวถัดๆมาใช่ไหมแล้วเสร็จทีนี้เหมือนอพปรที่เขาให้เขามาจัดรถอ่ะแต่เขาเหมือนกับว่า พี่สงสารคนบางคนที่มายืนอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบมาช่วยจัดดูนิดๆหน่อยๆให้ แล้วก็แบบคือแกเหมือนประมาณว่าเอาใครที่แบบว่าให้ใครที่อยากพักขาให้ไปนั่งข้างในอย่างเงี้ยไอ้คนที่อยู่ข้างหลังคือเขาไม่ได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเดินเดินตามๆกันไปเหมือนกับว่าปล่อยแถวอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบแถวมันก็แบบชิงกันไปอ่ะให้มันเหลือแถวเดียวทำให้แบบคนที่อยู่แบบด้านข้างเขาแบบเขาเหมือนไม่พอใจก็เลยบอกว่า อ้าวทุกคนก็นึกว่าป้าเป็นคนที่จัดแถวอะไรเงี้ยก็มีแบบดราม่าว่าป้านิดหน่อยว่าป้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย คนที่เข้ามายืนรอนานๆเขาก็แบบไม่ได้ก็เท่ากับว่าคนที่มาหลังๆก็คือถูกแบบตัดแถวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบไม่ได้อะไรเขาให้ยังไงให้หยุดก็หยุดให้เดินก็เดินเราก็ไม่ได้ดูหรอกก็แบบ ไปตามน้ำอะนะ แต่ว่าก็ถือว่ายังก็มีคนนะที่แบบถือโทรโข่งมาบอกว่าโอเค ให้แบบรู้สามัญสำนึกหน่อยว่าถ้าใครมาช้าช่วยอยู่ข้างหลังหน่อยให้คนมาก่อนเข้าไปก่อน ก็โอเคมันก็ผ่านไปได้ตรงนั้นนะ นั่นแหละแต่ว่าคือแบบ แถวแบบยาวมากแบบคนแห่กันมามากเลยแบบเยอะอะ
จะฉีด
เราแทบจะให้ถลกแขนเสื้อตั้งแต่หน้าคอ
จะฉีดจะฉีดก็ฉีดเลย
จะ
แล้ว
มาถึงก็
ฉีดก็ฉีดเลยโอเคตะกี้ยังวิ่งเข้าห้องน้ำยังไม่ทันเลย
โอ้ยแสดงว่าไม่ต้องรอ
ไม่แล้วได้ฉีด
ไม่คือแบบตอนกี้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นแล้วแถวมันไปหมดแล้ว
เหมือนแค่ไม่ได้เตรียมตัวเหรอ
ใช่
เตรียมใจแล้วมั้งตอนนี้
เตรียมใจค่ะตื่นเต้นมากไม่เป็นไร
โอเคสบายสบายนั่งเฉยๆ
จะฉีดแล้วนะ เบาๆนะกลัว
ไม่พี่ไม่เจอคนที่ไม่กลัวเทียมาเนี่ย
อาเจีย
เจ็บนิดนึง
อ่ะ
โอ้ยตาย
ก็เหมือนฉีดปกตินะ
นาลุยตอนนาลุยจิกนาลุยดูให้กันนี่เราจะ
เสร็จแล้วง่ายมากๆเหมือนพาลูกไปฉีดยา
ครบนะ
ไม่อะไร ปกติค่ะไม่รู้สึก
สติ๊กเกอร์วัคซีนเข็มแรก
จ้ะ
นะคะเข็มที่2ฉีดวันที่7 พฤษภานะคะ
ได้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวนั่งสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงจากเวลานี้
เหลืออีกสองนะคะ
ค่ะ
ในห้องเบอร์7นะคะ
จ้า
พี่อ้อยกับเอกำลังเข็มนะคะ
นัดวันที่ 7 นะคะ โอเคไปแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่าฉีดยาเหมือนกับฉีดยาปกติเลย
หลังจากฉีดยาแล้วท่าน ห้ามทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายอย่างหนัก
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกไม่รู้สึกมีเอฟเฟกต์อะไรนะ
ดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยหยุดก่อนนะครับ
ก็โอเค เนี่ยมารอ30 นาที คุณจุกอยู่ทางนี้ค่ะ นี่
ฉีดแล้วนั่งรอ
คือแบบพอถึงจะฉีดก็ฉีดปุ๊บ
สังเกตอาการนะครับ
ตั้งตัวไม่ทันเลย เย่ ในระหว่าง30 นาทีที่เรารอนี้นะคะเราก็นั่งรอไปเรื่อยๆนะคะก็คืออาการของเราก็ไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราก็เห็นว่ามีคนที่แบบว่าเป็นลม
มีท่านใดลืมกระเป๋าไว้ตรงจุดฉีดไหมครับ
อ่ะ เราก็มารอข้างนอก กินก่อนข้างๆ หิว
พี่ลงมาเลยเดี๋ยวไม่ไปรอรับนั่นนอกแล้วได้นั่นกินอะไรก่อนไม่หนีเหรอ ลงมาเขาเรียกทหารอยู่แล้วก็พี่เดินออกมาเลยนะนั่งอยู่ฝั่งที่เป็น